ปัญหาเดิมผมบางเส้นเล็กจนเห็นหนังศีรษะเลยครับโดนลมแล้วก็จะเห็นเป็นวงๆบนหัวเลยครับผลลัพธ์ดีขึ้นมากเลยครับผมหนาขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยครับมีคนรอบข้างทักตลอดครับว่าผมดูหนาขึ้น สวัสดีครับผมชื่อสุริรักษ์พรหมพิทักษ์นะครับชื่อเล่นชื่อรักนะครับตอนนี้ทำงานเป็นหัวหน้าการตลาดอยู่ครับปัญหาเดิมผมบางเส้นเล็กจนเห็นหนังศีรษะเลยครับพอโดนลมแล้วก็จะเห็นเป็นวงๆบนหัวเลยครับตอนนี้ผลลัพธ์ดีขึ้นมากเลยครับผมหนาขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยครับได้ทางคลินิกแนะนำให้กินยาด้วยครับมีคนรอบข้างทักตลอดครับว่าผมดูหนาขึ้นเมื่อก่อนไม่มีความมั่นใจครับเรื่องผมบางแต่ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเริ่มทักหมดเลยครับว่าผมหนาขึ้นปกติผมเป็นสาย biker ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนี่ต้องพักมอเตอร์ไซค์ไปเลยครับนั่งรถยนต์อย่างเดียวก็กินยาที่ทางคลินิกแนะนำครับพวก zinc กินตลอดก็ตอนนี้ผมก็กลับมาดีเหมือนเดิมแล้วครับอาจจะลำบากช่วงแรกเดือนแรกครับพอหลังจากนั้นก็ปกติครับใช้ชีวิตได้ปกติเลยสำหรับผมถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับเพราะว่าขาดความมั่นใจตัวเองครับใช่จะทำอะไรก็ต้องแบบมีหมวกติดตัวไปตลอดครับอันนี้ทำให้ไม่ค่อยกล้าออกไปเจอคนนะครับเวลาลงน้ำทะเลเวลาน้ำโดนผมผมก็จะแบบเป็นบางเห็นหมดเลยก็เลยไม่กล้าลงน้ำเลยครับคุณหมอให้คำปรึกษาดีมากครับแล้วก็พี่เซลล์คอยแนะนำเรื่องยาเรื่องอะไรต่างๆทุกอย่างครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือเห็นผลไวมากก็คือ4เดือนก็ได้มาได้ขนาดนี้แล้วครับเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก